คุณรังสิมันต์ โรม ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีการอภิปรายหัวข้อนโยบายควบคุมอาวุธและการไม่แพร่ขยายอาวุธการป้องกันการแข่งขันทางอาวุธครั้งใหม่ครับก็กัมพูชาเนี่ยเขาเริ่มก่อนทีม thailand ก็จับตาเลยจะมีพาดพิงอะไรหรือเปล่าปรากฏเขาก็ไม่ได้พาดพิงเราพอสสรังสิมันต์ โรมนะครับประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐขึ้นกัมพูชาก็สนใจเรามากเช่นเดียวกันคุณรังสิมันต์ก็บอกว่าความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ของไทยในการควบคุมอาวุธการลดอาวุธแล้วก็ไม่แพร่ขยายอาวุธแล้วก็บอกว่าประเทศไทยเลือกเดินในเส้นทางที่ยากก็คือลงมือทำแทนที่จะแค่พูดอันนี้ในฐานะรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวาห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล คุณรังสิมันต์บอกเราได้เรียนรู้ว่าอาวุธที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังไม่ใช่แค่สร้างบาดแผลให้กับพื้นดินแต่ยังสร้างบาดแผลให้กับมโนธรรมของประชาชาติด้วย
อืม
ชาติไหนไม่ทราบนะท่านผู้ชมครับสสรังสิมันต์บอกอีกบางส่วนภูมิภาคเรายังอยู่ภายใต้เงาทุ่นระเบิดไม่ใช่แค่จากอดีตนะแต่ยังมีที่เพิ่งวางใหม่เป็นการทรยศต่อเจตนารมณ์ของสนธิสัญญาที่ทุกคนให้คำมั่นว่าจะยึดถือ
ครับ
ทุ่นระเบิดเป็นมากกว่าซากสงครามแต่มันคือคำถามถึงความรับผิดชอบทุ่นระเบิดทุกลูกที่วางใหม่คือการกระทำที่จงใจเพิกเฉยต่อชีวิตมนุษย์ แล้วก็บอกว่าความจริงแบบนี้บังคับให้ไทยต้องพูดตรงๆว่าการไม่ป้องกันการไม่เก็บกู้เป็นอันตรายกับพลเรือนทำลายความเชื่อใจระหว่างเพื่อนบ้านทำลายโครงสร้างทางศีลธรรมความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ได้วัดในการสามารถสะสมอาวุธแต่วัดความกล้าหาญที่จะลดอาวุธเลือกความโปร่งใสแทนความลับเลือกความรับผิดชอบแทนการปฏิเสธ
เออ
ไม่รู้ที่พูดมาหมายถึงใครแต่ก็คงมีคนเจ็บอยู่ในใจลึกๆแน่นอน
แล้วปิดท้ายว่าสันติภาพไม่ได้สร้างขึ้นบนข้อแก้ตัว จะเห็นว่าทีม
ห้า
thailand เนี่ยแบ่งงานกันอย่างดีมาก อาจารย์วันนอร์ขึ้น speech โดยจุดยืนของไทยที่เป็นกลาง แล้วก็เวทีใหญ่ๆแบบที่คุณโรมไปอ่านวาระเร่งด่วนเนี่ยโดยหลักการมันจะไปกล่าวโทษประเทศอื่นๆตรงๆกันไม่ได้มันเป็นเรื่องของความร่วมมือที่มันต้องเกิดขึ้นนะจะไปพูดชื่อประเทศนั้นทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วก็ยังมีสสคนอื่นๆอีกนะครับอย่างสส
ครับ ห้า ครับ
กนวีสืบแสงจากพรรคเป็นธรรมก็ไปเวทีย่อย
อ่า ใช่
อันนี้พูดชัดขึ้น
ครับ
เริ่มพูดชัดขึ้นว่าโอ้โหทุ่นระเบิดที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะของใหม่ทั้งนั้นแล้วก็ชวนให้สมาชิกไปดูว่าของใหม่เนี่ยมันมาได้ยังไงใครเป็นคนครอบครอง
ครับ เออ
นี่คือการทำงานของทีม thailand ที่เกิดขึ้นในเวที IPU เดี๋ยวลุ้นวันนี้ฮะเพราะว่าจะมีการลงมติในวาระเร่งด่วนที่ไทยจะเป็นผู้นำเสนอของไทยเนี่ยมีสิบแปดโหวต
ครับ
ประเทศใหญ่หน่อยจะมีเยอะ
คือ คือเสียงในการโหวต
เออ
ไม่เท่ากัน
ครับ
มันไม่ได้ว่าหนึ่งประเทศหนึ่งเสียง เรามี สิบแปด เหมือนจีนจะมีสัก ยี่สิบสามแบบเนี้ย
ยี่สิบสาม
นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน แต่อย่างว่าแหละ เราก็พยายามจะล็อบบี้ ล็อบบี้ไม่ได้แบบผิดกฎหมายนะ ช่วยกันหน่อย ช่วยในการสนับสนุนหน่อย ได้ไหม
ตอนนี้อย่างน้อยสักสี่ชาติ
เออ
ที่ได้ฟังมานะแนวโน้มดีนะ
ครับ
ออสเตรเลียเนี่ยยืนหนึ่งเลย
เออ
มีโหวตเท่าไหร่ให้เราหมด
เทใจ
มาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ย
ฮะ อืม
ก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนร่างข้อมติของเราส่วนประเทศอื่นเดี๋ยวเรารอลุ้นรอติดตามหน้าจอ Nation ที วี
ครับ